โปรตีน ยี่สิบเจ็ด รสจืด เน้นจืดนะ กินไปครึ่งเดียวก่อน เขียนได้ว่า zero sucrose zero sucrose สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย zero sucrose added formula แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ แน่นนะ แน่นมากจ้า อืมอืม